สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็ มีนะครับฟีเจอร์ใหม่นะครับของ Facebook มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ ใครที่ ยังไม่ทราบนะครับว่า Facebook มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่เราสามารถนะครับทำการเพิ่มเพลงนะครับ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของ Facebook ของเราได้นะครับ แล้วก็สามารถกดฟังได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองนะครับทำได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ Facebook นะครับ แตะไปที่ Facebook เลยนะครับ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ อันนี้คือโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมจะมีเพลงนะครับ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ คนที่เป็นเพื่อนหรือว่า ไม่ได้เป็นเพื่อนของเราก็ตามนะครับ เวลาเขามาส่องโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ เขาจะเห็นตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็สามารถกดฟังเพลงตรงนี้ได้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา จะเห็นเมนูตรงนี้ครับ คำว่ารูปภาพอวตารอะไรเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ในชีวิตนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะครับ เลื่อนไปซ้ายเลื่อนไปขวาได้นะครับ เราก็เลื่อนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ จะเจอคำว่าเพลงตรงนี้ครับ ให้เรานะครับกดไปตรงนี้เลยนะครับ กดไปที่คำว่าเพลงเนี่ย แตะไปเลยนะครับ อันนี้คือเพลงที่ผมทำการได้เพิ่มเข้ามาใน หน้าดนตรีนะครับของ Facebook ของผมเองนะครับ ทีนี้วิธีการนะครับ คนที่ยังไม่ได้เพิ่มตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาที่หน้าเพลงเนี่ย มันจะมีเพลงเรียงกันเป็นพืชเลยนะครับ หลายๆเพลงมากนะครับ ทีนี้ผมจะกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ อันนี้คือผมได้เพิ่มไปแล้วเนาะ ก็จะกดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีเพลงขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ก็จะมีเพลงให้เราเลือก ปักหมุดไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถกดฟังเพลงนะครับ กดฟังได้ก่อนเลยนะครับเนี่ย นะครับ ทีนี้ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะ ไม่กดฟังแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ วิธีการเพิ่มไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเอาเพลง อันนี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยเพลงโคตรพิเศษเนี่ยนะครับ ผมก็กดไปที่คำว่าเพิ่มที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ แตะไปนะครับ จากนั้นเรากดปิดหน้าต่างนี้ออกไปนะครับ เพลงนี้ก็จะถูกเพิ่มไปที่หน้าดนตรีของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมี 3 เพลงแล้วคราวนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากจะเอาเพลงโคตรพิเศษเนี่ยไปไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับทำยังไงนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้ครับ 3 จุดตรงนี้ กดที่ 3 จุดด้านขวามือนะครับ กดไปนะครับ มันจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ก็คือเพลงโคตรพิเศษนะครับสามารถตรงนี้สามารถดูเป็นเพจของศิลปินก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์นะครับ เพิ่มลงในสตอรี่นะครับ เพลงนี้นะครับเรายังสามารถเพิ่มลงไปในสตอรี่ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราเอาอันนี้ก่อนนะครับ ปักหมุดไว้บนโปรไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็กดปักหมุดเลยนะครับ แตะไปปั๊บนะครับ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะเห็นนะครับ เพลงที่เราเลือกก็คือเพลงโคตรพิเศษนะครับ ที่เราเลือกเมื่อกี้ มาโชว์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่สามารถกดฟังได้นะครับ ใครที่เข้ามาส่องโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็สามารถกดฟังเพลงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ เพิ่มเพลงเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่จะแนะนำนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเพิ่มเพลงเข้าไปที่สตอรี่ใน Facebook นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ